วันนี้นะคะเราอยู่กับ Mitsubishi นะคะ Triton เครื่อง 2.4 ดีเซลนะคะ เป็นเครื่อง MIVEC นะคะ เป็นเครื่องตัวใหม่แล้ว แล้วคราวนี้เนี่ยได้เป็น 4 ประตูเลย Double Cab ไปเลยนะคะ แล้วก็เป็นสีขาว clean ๆแบบนี้เลย เรามาดูสภาพกันก่อนเลยนะคะนี่ไฟหน้านะคะใสกิ้งเลยนะคะ ทั้ง 2 ด้านนะคะ แล้วก็กระจังหน้าของเขาเนี่ยคือเดิมๆแบบนี้เลย อาจจะมีร่องรอยบ้างเกิดจากการใช้งาน แล้วก็ไม่ได้มีการเปลี่ยนมาให้เพราะว่าเจ้าของเก่าใช้ยังไงแล้วก็ให้ดูอย่างนั้นเลยนะคะ แล้วก็ไฟตัดหมอก กิ้งมากนะคะ ไม่มีแตกหักเลยรังผึ้งด้านล่างก็สภาพสวยนะคะกันชนสวย ไม่เคยมีเบียดชนมาก่อนนะคะเลย เส้นตรงมากเลยนะคะ ทุกคนแล้วก็โป่งสวย ล้อเดิมๆเลยนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดู ข้างนี้กันก่อน นี่โป่งสวยนะคะ ช่องไฟตรงเป๊ะ ล้อเดิมๆแล้วก็กระจกไม่มีเบียดเลย ไฟเลี้ยวอยู่ด้านนี้นะคะ กระจกสวยมาก แล้วก็ที่เหยียบเนี่ยเหมือนแทบจะแบบไม่ได้เหยียบใช้งานเลยนะคะ เพราะว่าสะอาดมากไม่มีร่องรอยขนแมวหรือว่าอะไรเลย นี่ไททันตรงนี้เป็นโครเมียมนะคะ แล้วก็มีกันสาดมาให้ โอเค ฟิล์มติดมาให้แล้วนะคะ โป่งนี่ตรงนี้สวยมากนะคะ สติกเกอร์ไททันพาร์ทตรงนี้เดิมๆเลยอยู่ครบเลย นะคะ แล้วก็ทรงสวยท้ายไม่มีห้อยแทบไม่ได้ขนของหนักมาก่อนแน่นอนนะคะ ไฟท้ายนะคะ แดงก่ำใส่กิ้ง แล้วก็ไมเวกตรงนี้คลีนดีเซลอยู่ครบนะไททันอยู่ครบนะคะ โลโก้มิตซูบิชิอยู่ครบ ไฟเบรกด้วยสามไม่มีแตกหักเลย ไม่มีแตกลายงานเลย กล้องหลังมีมาให้นะคะ โอเค เม็ดเดิมๆเลยนะคะ เม็ดอาร์คต่างๆน็อตเดิมๆ ยังคมชัดอยู่เลยทุกคน นะคะ แล้วก็ด้านล่างนะคะ อยากให้ทุกคนได้มาดูได้มาสัมผัสเองว่ามันแบบ เดิมๆของจริงคือมันเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็ ปึ๊บโอเค กันชนนะคะไม่มี รอยเลยมันไม่เคยชนมาก่อนเลยตรงนี้สติ๊กเกอร์ไททันอยู่ครบนะคะ แล้วก็ช่องไฟต่างๆ สวยเป๊ะมาก นะคะล้อเดิมสภาพ clean เดี๋ยวดูเบาะฝั่งนี้ก่อน นี่แผงประตูสวยมากนะคะ เนียนกริบไม่เคยแบบ ไม่มีรอยแบบว่าการใช้งานหนักเลย แล้วก็เบาะเนี่ยเป็นเบาะหนังสีดำนะคะ ปีกไม่มีล้มเลย ก็คือใช้งานมาดีมากเหมือนข้างหลังเนี่ยแทบจะ ไม่ได้ขนคนเลยเหมือนเจ้าของเนี่ยใช้แค่คนหรือสองคนด้านหน้าเท่านั้นนะคะ ด้านหลังเนี่ยอาจจะมีแบบว่าพาแบบ มีคนนั่งบ้างเป็นบางครั้งเวลาไปกับเพื่อนหรือว่าแบบกับญาติพี่น้องอะไรเงี้ยแต่ว่าหลักๆเลยเหมือนแทบจะไม่ได้ใช้งานเลย โอเค พรมเพิ่มต่างๆ คือสวยคลีนมากเลยนะทุกคน นี่แผงประตูนี่โอ้โห คลีนมากๆนะคะ อยากให้ทุกคนมาดูเองว่ามันแบบ สะอาดคลีนแล้วก็ลำโพงไม่ทะลุเลย นะคะ ส่วนเบาะด้านข้างคนขับเนี่ย ปีกยังตึงๆอยู่เลย นะคะ สภาพดีเหมือนเปลี่ยนมาให้ใหม่แต่เปล่าเลยนี่คือเบาะเดิมๆของเขาเลยนะคะ แล้วคันนี้เป็นเกียร์ออโต้ด้วยแล้วก็ที่ใส่ขวดน้ำ2ตำแหน่งตรงนี้นะคะ แล้วก็คอนโซลด้านหน้าไม่มีการวางคราบกาวมาก่อนเลย ลิ้นชักสะอาดมากนะคะ ใส่แบบ ใส่บุ๊กใส่เอกสารต่างๆ ตรงนี้ได้เลย นะคะ แล้วก็ คอนโซลหน้าตรงนี้สภาพเดิมๆนะคะ ใช้งานได้ เดี๋ยวเราพาไปดูพวงมาลัยฝั่งนู้นดีกว่านะคะ นี่แผงประตูฝั่งคนขับนะคะ ก็แทบไม่มีร่องรอยเลยสกรีนสะอาดมาก เหมือนเจ้าของเนี่ยเขาใช้รักษา มากๆเลย นี่คอนโซลสวยนะคะ เบาะก็ปีกไม่มีล้มเลย สวยมากนะคะ เดินตะเข็บสวยเลย แล้วก็คันนี้เนี่ยพวงมาลัยเป็น multifunction นะคะ หนังไม่มีหลุดเลย แล้วก็ตรงนี้ก็ยังใช้งานได้นะคะ สกรีนไม่มีหลุดลอก นี่โลโก้ยังคมชัดอยู่ นะคะ แล้วก็คันนี้เนี่ยเป็นปุ่ม Engine Start นะคะ ตรงนี้ แล้วก็ช่องแอร์เนี่ยไม่มีแตกหักเลยนะคะ ทั้ง 4 ช่องเลย โอเค เดี๋ยวให้ดูไฟด้านบน ไฟติดนะคะ กระจกไม่มีแตกหัก ปึ๊บปึ๊บแล้วก็ ด้านหลังนะคะ นี่แผงประตูกริบกริบมากเลย นี่ช่องตรงนี้ก็สะอาดมากลำโพงไม่มีทะลุ แล้วก็เบาะด้านหลังอีกรอบหนึ่ง สะอาดคลีนมากทุกคน นะคะ แล้วก็พรมก็ยังสะอาดอยู่เลย ตรงนี้ก็ยังตึงๆนะคะ ไม่มีหย่อนเลยทั้งสองด้าน โอเค ปึ๊บ เดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกัน โอเค มาดูที่ห้องเครื่องนะคะ ห้องเครื่องเขาเนี่ยเดิมๆคลีนมากนะคะ รอยต่างๆ คือยังอยู่ครบ นะคะ สีเดิมๆน็อตเดิมๆ สวยมากนะคะ ข้างในเนี่ยรอยชัดเจนเลย คานด้านหน้าก็สวยคมนะคะ คมกริบแบบนี้เลย นี่น็อตสวยมาก พลาสติกเนี่ยก็ไม่มีแตกหักเลย เดิมๆมากนะคะ เดิมสุดๆ เดิมยังข้างในทุกคนนะคะ แล้วก็ห้องเครื่องนี้ยังไม่ได้มีการลงน้ำยาเหมือนเดิมนะคะ ก็จะได้เป็นสภาพแบบนี้ ก็ขนาดไม่ลงน้ำยายังไม่มีความด้านเลยทุกคน ยังแบบดูใหม่ๆอยู่เลย นะคะ เพราะว่าคันนี้เนี่ยมันเป็นปี 2017 แต่ว่าเจ้าของเนี่ยใช้รักษาเหมือนรถปี 20 ขึ้นเลยทุกคน เพราะว่าแทบจะแบบเหมือนแทบจะ ไม่ได้ใช้งานอะไรหนักอะสภาพดีมากๆจริงๆ นะคะ ใช้ สวยมาก คันนี้นะคะราคา 357,000 บาทนะคะ จัดไฟแนนซ์ได้เกินตัวรถหรือฟรีดาวน์นะคะ ผ่อนประมาณ 6,775 บาทได้ถึง 84 งวดเลยก็ถ้าใครสนใจนะคะ คันนี้ Mitsubishi Triton นะคะ Double Cab ปี 2017 นะคะ ก็สามารถเข้ามาได้เลยที่ถนนรามคำแหงนะคะ 164 ริมถนนใหญ่ติดปั๊ม PT ค่ะ หรือว่าทักมาสอบถามเพิ่มเติมขอดูรูปเพิ่มเติมก่อนได้ที่ Line แอดนะคะ @dd34 นะคะ ก็จะเป็นแอดมินเป็นคนให้รูปภาพเพิ่มเติมข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ แล้วก็ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ สวัสดีค่ะ